ชื่ออะไรนำหน้ามีชื่อว่า
เมืองนี้นี่ต้องมีหนานนำหน้าบอกก่อนเลยนะพระองค์ท่านต้องเปลี่ยนคำภูไม่ได้เพราะเมืองนี้ต้องใช้หนานนำหน้า
โอ้โห หนานภู
หนานภูหนานภูหม่อมฉันหนานเป้า
ง่ายๆเลย เนี่ย
ลักษณะการแต่งกายไปทางนักร้อง
จะทำไงต่อนี่ตลาดแน่ๆเลยเนี่ย
โอ้โหนี่ตลาดนะเนี่ย
ข้าวแกงจ้า
เออ อุ้ย
ข้าวแกงร้อนร้อนเลยจ้า จ้า ปลอดสารพิษเลยจ้า ใหม่ๆเลยจ้าผักจ้า ข้าวแกงจ้า
โอ้โห
ข้าวแกงร้อนๆเลยนะจ้า
ให้คนนั้นพูดบ้างเนี่ย
อย่าไปยุ่งกับเขาเลยหน้าตาเขาจริงจังมากเลยวะ เฮ้ย
เออ
พระองค์ท่านหม่อมฉันรู้แล้วหม่อมฉันมีวิธีนี่หน้าเมืองไงตลาดใช่ไหมหม่อมฉันคิดว่าพระองค์ท่านเนี่ยน่าจะร้องเพลงหน้าเมืองไง
เนย กัน
แม่ จะบ้าหรือเรามาสืบดูคุณประตูลบ
อ้าวพระองค์ท่านลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดว่าพระองค์ท่านเนี่ยร้องเพลงหน้าเมืองไงมันอาจจะให้ไปเป็นสื่อพบท่านขุนเครือถ้าเกิดไม่พบขุนเครือชาวบ้านและตลาดแถวนี้ติดใจขึ้นมาตกลงวันมันก็ไม่เสียหายที่พระองค์ท่าน
จะดีเหรอ
นี่ดิ
แต่ก็ไม่เสียหายเนาะ
เอางี้
เวลาว่าง
เดี๋ยวพระองค์ท่านเนี่ยเป็นนักร้องหม่อมฉันเป็นโคศกเอง
ๆอ่ะงั้นประกาศเลย
อานะ
เผื่อได้ตังค์กินข้าว
ได้
แม่เรียกหนูด้วยป่ะคะ
พี่ประกาศเลยนะเดี๋ยวมานะ
แหม พี่นี่ก็
กราบสวัสดี
สวยนะจ๊ะผักก็สดๆใหม่ๆทั้งนั้นเลย
กราบสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน ชาวบ้านและตลาดแถวนี้ ที่มาในงาน ขายกลับมาเล่นบ้านกันไป
เฮ้ย ไปว่าเขาทำไมเขาขายของ
ไม่ใช่แหกปากแหกคออะไรจังวะ
หนูก็จะขายของ
รู้แล้วว่าขายของอ่ะ
ขอบคุณครับ
ตกใจหมดเลย
สามสวัสดีแล้วเนี่ยพี่เป้าเหนื่อยแล้วนะ อย่าให้พี่เป้าคิดมากเดี๋ยวเป้าตึง
ครับ
อยากให้พี่เป้าคิด
กราบสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน
อยากให้พี่เป้าคิดมาก
มึงอย่ามายุ่งกับเป้าเลยนะ กราบสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เชิญครับเชิญเข้ามาสองมือรถกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาเลยครับมาพบกับนักร้องน้องใหม่เด็กคนนี้เกิดมาไม่เหมือนกับเด็กทั่วไปเด็กทั่วไปเกิดมาร้องอุแวอุแวอุแวแต่เด็กคนนี้เกิดมาร้องตับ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 
โอ้โห
เดี๋ยว ขออะไรอย่างได้ไหม
ขออะไร
อยากดูท่าตับเมื่อกี้อีกอะ
อ้าวเมื่อกี้ก็เห็น
แต่ว่า แต่มีแต่ หันหน้ามาทางนี้ พี่นี่พูดถูกใจฉัน
ให้หันหน้าไปทางไหนนะ
หันหน้ามาหาเจ๊
ให้หันหน้าไปหาเจ๊ได้
ถกเสื้อขึ้นด้วยถกเสื้อ
อ๋อต้องการให้ถกเสื้ออยากจะเห็นสะโพกของพี่เป้า
จ้า
ได้เดี๋ยวเป้าจัดให้ เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับเป้าด้วย กราบสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน ญาติมิตรสนิทหาย เชิญครับเชิญเข้ามา สองมือรกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาเลยครับ มาพบกับนักร้องน้องใหม่ เด็กคนอื่นเกิดมาร้องแวะแวะแต่เด็กคนนี้เกิดมาร้องตับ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 พอ
อ่ะทำไมอ่ะ
ยิบหายเป้าก็อายเป็นเหมือนกันนะ
กำลังเคลิ้มเลย
ข้างหลัง
มาพบกับนักร้องน้องใหม่ คนคนนี้เกิดมาเพื่อฆ่าสายัน ดันยอดรัก ผักสุรชัย ไซสมหญิง ดีดติ่งสุนารี
เอ๊ะ อะไรอ่ะ
ติ่งหูให้มาหันฟังเพลง
โอ้โล่งอกเลย
มาพบกับนักร้องน้องใหม่นานผู้ครับนานผู้ขอเสียงตบมือเป็นแรงกำลังใจหน่อยครับ
ติงนางนางตังนิ่งเออ
เอาเลยครับ
พูดจริงๆไม่หลอก
พวกเอาบรรดาแม่ค้าชักชอบครับ
บอกว่ารัก จึงบอกออกมาจากหัวใจ เกิดมาเป็นหนุ่ม ร้อนรุ่มยังไม่เคยรักใคร อยากจะบอกความในความในแต่มันก็ไม่ค่อยกล้า ติ่งนางนางตังนิ่งช่างเอ่ยที่รักจริงไม่หลอก ที่ไม่ใช่มากอก
มึงขายอะไรเนี่ย
ออกมาสาบนักล่า ถึงซะ ก็รักเธอตลอดเวลา อยากจะชวนเธอมาพูดภาษาเดียวกัน รักจริงๆให้ติงนาง ติงนางอะติงนางที จำได้ไหมคนดีคำนี้ที่เราเข้าใจกัน ถึงมันไม่มีความหมายแปลไม่ได้ก็ไม่สำคัญ เป็นภาษาสวรรค์ที่สองเรานั้นจะรู้กันก็พอ ติงนางนางตังติงช่างเอ่ยที่รักจริงถึงกล้าโอ้โห เดือนสี่ปีหน้าปีหน้า
จวนแล้วอีตัวเนี้ย
พี่ก็จะไปขอ
ส่วนทางด้าน
ถึงไม่รวยเท่าไร
มาเลยครับหนังสีโบ
หัวใจมันบอกว่าไม่ต้องรอโอ้โห
ตามเสียงเพลงมา
วันนั้นละนอ ละนอพี่จะขอติงนาง รักจริงๆให้ติงนาง ติงนางติงนางที่แม่หลุด จำได้ไหมคนดีคำนี้ที่เราเข้าใจกัน มันไม่มีความหมายแต่ไม่ได้ก็ไม่สำคัญ มันเป็นภาษาสวรรค์ที่สองเรานั้นจะรู้กันก็พอ ติง
เดี๋ยวมานี่ก่อน มานี่ก่อน
แหมลูกเด็กเล็กแดงเป็นไปกันหมดเลย
นั่นไงบอกแล้วเป็นมีเรื่องเลย
แป๊บนึงไม่รู้ใคร
อีนี่เลยอีตัวโตเนี่ย
อะไรอะเจ๊
เอาไว้ตรงนั้นเลยข้าวของไม่ขายเน่าหมดแล้ว
เจ๊โบ
บอ
มานี่ก่อน
ปะโท ทำไม
ทำไมอะเจ๊วันร้อยวันพันปีไม่เคยเห็นเจ๊มาเลยวันนี้เจ๊มาได้ไงเนี่ย
อ้าวที่มาเนี่ยมีธุระแล้วมาเห็นเนี่ยโอ้โห ล่อนกันไปตะแกรงลงสีเลย
ก็คือว่า
โอ้โห นี่
มีตอนเนี้ย
โดดโดดโดด
หล่อ
พวกมึงเข้ามาจากไหนเนี่ย
อย่ามายืนใกล้นะกูเตี้ยเป็นลูกหมาแน่เลยกูเนี่ย
หล่อ เอ้ย
รถสูงโปร่งขนาดนี้
คุยดิคุยดิบอกมีผู้ชายมา
เฮ้ยอยู่เฉยๆเลยอะไร
หรอ มีผู้ชายที่ไหนมาก็ไม่รู้จัก
ทำไมสูงจังเลย
ทำไม
ร้องเพลงก็เพราะรูปร่างก็หล่อ หล่อมากเลยจ้ะเจ๊หมอ
อ๋อ
ไม่เหมือนหุ่นคนนี้เลย
โบ
กลมบล็อก
อะไรบอก
เนี่ยมึงฟังนะ
อะไรนะไอเลีย
จ้ะ
ผู้ชายเนี่ยปล่อยมันหาทำมาหากินก่อนดี
สวัสดีครับเจ๊
แม่
กว่าไหม
ไม่หมอ
ข้าวบ้างได้ไหม
ผู้ชายน่ะสำคัญกว่าสิจ๊ะ
นี่มึงเรียกกูยังไงเนี่ย กูชื่อสีโบกูไม่ใช่ชื่อโบ
เจ๊ กินหัว
แน่ เจ๊
อะไร
แหมมามัวเมาอยู่ได้
หากูครับ
อะไรโอ้ยปวดหลังประคองกูด้วย
ฉันจะบอกให้นะ ทำไม
กูปวดหลัง
ชอบเพื่อนครับ
อ่ะ
เจ๊ฟังฉันนะมีผู้ชายมา เจ๊อย่างงอย่างงเจ๊
กูคุยไม่เป็นนะ
นี่หล่อมาก
อุ้ยเจ๊
เข้าไปดูเลย
เออเดี๋ยวกูไปดูเองโอ้โห
เสื้อหลุด
โอ้รุ่นนี้ไม่น่าหลวมแล้วนะ
เดี๋ยวก็วิ่งตกเวที
อ้าว แหมมึงเนี่ยกูก็ว่าอยู่แล้วยังไง
จะโดนอะไรไหมเนี่ย
ยังไงไม่เข็ดไม่เข็ดเหรอ
พี่ ไม่เข็ดอะไรเจ๊
เนี่ยแล้วไอ้คนข้างหลังเนี่ยเขายังไงมึงไม่เข็ดไง โน่นลูกมึงมองอยู่โน่นโน่น
ไม่เป็นไรจ้ะ อันเนี้ยลูก ผัวอยู่ที่บ้าน
อ๋อ ยังไงยังไงกัน
คือผู้ชายหล่ออ่ะ
มันจะหล่อจะแค่ไหนเชียวอยู่มาจนหัวงอกไปหมดแล้ว ฮะ
ดูหน้าเอาเอง
เดี๋ยวขอดูสักทีนึงแล้วกัน เออไหนดูสิ
สวัสดีครับ เจฟโฟเอียง อ๋ออุ้ยโห เจฟโพสท่าน่าดูเลย
เฮ้ยไอ้ห่าโพสเหมือนแถวบ้านกูเลย
ระวัง ระวังอะไร
อะไร
หมากูยืนเยี่ยวท่านี้เลยเนี่ย
มันจะบ้าเหรอ
เอาไม่ใช่เหรอ
นี่เจ๊บอกค่ะ
ฮะ
แกแล้วยังไม่รู้จักเจียมตัวเลยนะคะ
โอ้โห
มึงแข่งกับกูไหม
ตายแล้ว
เออ
ถ้าจะเอาจริง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห เจ๊ว่าสวยเหลือเกิน
ชื่ออะไรคะ
ลักษณะตัวนี้น่าจะโตคืนเก่ง
ผมชื่อนานภูครับ
ปากดีแล้วมึงอะชื่ออะไร
ผมเองมีชื่อว่าหนานเป้าครับผม
นานเป้า
ครับ
โอ้ย พระนานภูคะ
ครับผม
อะไรจุกจิกตก
เจ๊มีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
ทำไม
ไม่เข็ดเหรอ วันนี้ผัวมาไม่ใช่เหรอเจ๊เนี่ย
ใครบอกกูมีผัวกูเป็นแม่นมอยู่
มานี่มาคุยตรงนี้จะเข้าหลืบอยู่แล้วมาถอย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 
มาลูกมา
คือมีอะไรหรือเปล่าครับ
เป็นคนร้องเพลงใช่ไหมคะ
เป็นคนร้องเองครับเจ๊เชื่อหรือเปล่าไม่เชื่อเดี๋ยวร้องให้ฟังอีกเพลงก็ได้
โอ้ยเจ๊อยากฟังจังเลย
อยากฟังใช่ไหมครับ
เรียกพี่แล้วกันนะ
ถ้าพี่อยากฟังเดี๋ยวร้องให้ฟังเลย
จ้า
แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำหล่น หน้ามนสวยสะดุดตา
ทำให้
ป่าชะนีก็ไม่มีใครมา
เราบรรดาแม่ค้าครับ ข้างไกล
ตามหา
แต่นางสีโบเห็นท่าไม่ดีครับ
เธอเลยสักคน แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทับหัว
จึงได้พานักร้องไปร้องที่อื่นดีกว่าครับไปนะครับ
เจ๊